เด้
ครับสวัสดีครับ ผมช่างเอกมือหนึ่งครับ มื้อนี้ผมจะมาสาธิตเผาหัวเทียนครับ ปัญหาของผมคือว่ารถเก๋งของผมอ่ะหัวเทียนมันบอดหัวเทียนบอดดุซื้อมาไว้ ปกติมันจะหลายกว่านี้นะครับ ซึ่งดึกถิ่มแน่ นี่ครับที่รีไซเคิลเอามาใส่ใหม่คือเผาทำความสะอาดครับ เผาคราบน้ำมัน คราบอิหยัง เผานี่ผมก็ใส่เนี่ยแก๊สกระป๋องสิละสั่งจากลาซาด้าเลยครับ บ่ได้ พึ่งน้อยเอามันค่อยเผาง่าย คันบ่มีก็จะได้ดังไฟ เปิดแก๊สเบาๆ นี่คือฟงแห้งเลย นี่ครับ หัวเทียนหลายแห้ง เผาให้คราบไอ้น้ำมัน คราบน้ำมันมันออก แล้วเราค่อยเอาแปรงลวดขัดอีกทีหลังครับ พักไว้ก่อนครับ นี่ครับ ขั้นเผาเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้เป็นจั่งซี้ เผาให้มันแดง หัวแดงนี่ครับ ต้องไปใช้งาน ครับ ขอบคุณครับ เอาส่ำนี้ก่อนมัน